สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ อยู่กับผมช่องตูเกนโซกูนะครับ วันนี้ม สามสิบสาม เรารักกันเปิดให้ลงทะเบียนครั้งแรกนะฮะ แต่วันนี้ผมจะมานำเสนอข่าวว่าต้องรู้จัก OTP รหัสสำคัญก่อนรับเงิน สี่พัน นะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ ไปดูรายละเอียดเนื้อข่าวกันเลยดีกว่านะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสาม เรารักกัน ดอท คอม นะครับ ลงทะเบียนทำความรู้จัก OTP รหัสลับที่ต้องลุ้นหนักว่าจะได้หรือไม่ได้ก่อนสมัคร ม สามสิบสาม เรารักกันวันนี้นะฮะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นั่นเอง เพื่อรับเงินเยียวยา สี่พัน บาทสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นั่นเองครับ ในยุคปัจจุบันการยืนยันตัวตนเมื่อลงทะเบียนหรือทำธุรกรรมออนไลน์ใดๆก็ตาม ถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะฮะ โดยเฉพาะการยืนยันตัวตนด้วยรหัสลับผู้ที่ใช้รู้เพียงคนเดียวที่เรียกว่า OTP นั่นเองนะครับ ซึ่งจะปรากฏอยู่บนหน้าจอมือถือหรืออุปกรณ์อื่นๆ ขอให้กรอกรหัสนี้เพื่อยืนยันตัวตนนั่นเองนะครับ ที่สำคัญที่สุดตัวเลขหรือตัวอักษรชุดนี้ถือเป็นความลับส่วนบุคคล ผู้ใช้ไม่ควรบอกคนอื่น และควรลบทิ้งทันทีเมื่อใช้งานเสร็จ ประเด็นนะครับ รหัส OTP ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญอีกครั้งในการลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสาม เรารักกัน ดอท คอม ในวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นั่นเองนะฮะ เคยถูกพูดถึงเป็นวงกว้างว่าผลจากการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองและคนละครึ่งเฟสสองรอบเก็บตก ซึ่งเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานั่นเองนะฮะ และมกราคมตามลำดับนะครับ ในการลงทะเบียนแต่ละครั้งที่ผ่านมาผู้ใช้อินเทอร์เน็ตหลายคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าเกี่ยวกับ OTP เนี่ยนะฮะ ซึ่งถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการลงทะเบียนนั่นเอง พร้อมระบุปัญหาต่างๆ เช่นได้รับ OTP ล่าช้าเป็นชั่วโมง บางคนกรอกข้อมูลลงทะเบียนตั้งแต่ช่วง หกโมงเช้านะฮะ แต่ได้รับ OTP ตอน แปดโมง ทำให้ยืนยันตัวตนคนละครึ่งเฟสสองไม่สำเร็จเป็นต้นนะครับ สำหรับผู้ที่ใช้งานครั้งแรกอาจสงสัยว่า OTP คืออะไร มีประโยชน์อย่างไรบ้าง และทำไมถึงต้องปกปิดเป็นความลับขนาดนั้น ซึ่งเราไปชวนไปทำความรู้จักรหัสนี้ให้มากขึ้นกันดีกว่านะครับ OTP คืออะไรฮะ OTP ซึ่งย่อมาจาก One Time Password นั่นเอง มีความหมายตรงตามชื่อภาษาอังกฤษคือ รหัสผ่านนี้ที่ใช้คือใช้ได้เพียงครั้งเดียวนะฮะ รหัสผ่านที่ใช้เพียงครั้งเดียว ไม่ว่าจะเพื่อลงทะเบียนหรือทำธุรกรรมทางอินเทอร์เน็ตก็ตาม เมื่อผู้ใช้ต้องการเข้าระบบอีกครั้งจะต้องใช้รหัสชุดใหม่เพื่อความปลอดภัย ซึ่งระบบจะส่งให้ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะฮะ ตามเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ผู้ใช้กรอกไว้หรืออีเมล หรือแอปพลิเคชัน ส่วนการใช้ OTP จะช่วยให้ผู้ใช้ไม่ต้องจดจำรหัสผ่านในการเข้าใช้งานและช่วยรักษาความปลอดภัยในแง่ป้องกันภัยผู้อื่นนำเอารหัสตัวเองไปใช้นั่นเองนะฮะ ส่วนวิธีการใช้งาน วิธีการทำงานของ OTP เหตุผลที่ธนาคารหรือผู้ให้บริการรายอื่นๆเลือกใช้ OTP เพราะมีความปลอดภัยค่อนข้างสูง ถึงแม้ว่าจะไม่ดีที่สุดก็ตาม หลักการคือ รหัสที่ส่งไปยังมือถือหรืออีเมลของผู้ใช้ เป็นการตรวจสอบว่าผู้ขอรหัสเป็นเจ้าของเบอร์มือถือหรืออีเมลนั้นจริงหรือไม่ หากไม่ใช่เจ้าของเบอร์มือถือหรืออีเมลนั้น ก็จะไม่ได้รับ OTP และทำรายการต่อไปได้นะฮะ ก็คือทำรายการต่อไปไม่ได้ ข้อดีของ OTP คือระบบที่ช่วยลดความเสี่ยงในการทำธุรกรรมทางอินเทอร์เน็ต ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนั้นรหัสนี้ยังมีประโยชน์อีกหลายด้าน เช่น เพิ่มความปลอดภัยในการทำธุรกรรมออนไลน์ เพิ่มความสะดวกสบาย เพราะไม่ต้องจำรหัสผ่าน ไม่ต้องกังวลว่าผู้อื่นจะทราบรหัสผ่าน และเป็นการใช้แบบครั้งเดียวแล้วจบนะฮะ ปกติแล้ว OTP ส่วนใหญ่จะมีอายุการใช้งาน สาม นาที หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีต่อ หนึ่ง รหัสเท่านั้นนะครับ และหากครบกำหนดระยะเวลาแล้ว หรือมีการขอรหัส OTP อีกครั้งรหัส OTP เดิมจะหมดอายุลงทันทีนะครับ ตัวอย่างนะฮะนี่ฮะตัวอย่าง OTP ที่ส่งมาทางมือถือจะแจ้งเป็นตัวเลข เช่น รหัสยืนยัน Facebook ของคุณคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้ามบอกรหัสนี้แก่ผู้อื่นเลยนะฮะ และ OTP เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วงเล็บนะฮะ มันเป็นรหัสอ้างอิงนั่นเองนะฮะ เพื่อลงทะเบียนสิทธิ์จิมช็อปใช้ภายใน สาม นาทีเป็นต้นครับ แล้วทำไมต้องเก็บรหัส OTP เป็นความลับ รหัส OTP เป็นที่หมายปองของกลุ่มมิจฉาชีพเลยนะครับ บางครั้งคนร้ายสามารถเสาะหาข้อมูลตัวตนของเราบัญชีผู้ใช้งานรหัสผ่าน ได้ทุกอย่างจากช่องโหว่ของระบบ การโพสต์ข้อมูลส่วนตัว การตั้งรหัสผ่านที่ง่ายต่อการคาดเดานั่นเอง ผู้ให้บริการระบบต่างๆ จึงหาวิธีทางป้องกันระบบของตนเองเพื่อการใช้ส่งรหัส OTP ให้เจ้าของบัญชีตัวจริงนำมากรอกยืนยันตัวตน ดังนั้นอย่าส่งรหัส OTP ให้ผู้อื่นเป็นอันขาดนะครับ เพราะคือสิ่งสุดท้ายที่คนร้ายต้องการนั่นเอง ความปลอดภัยมากขึ้นกับความสะดวกสบายที่น้อยลง อาจจะทำให้การกระทำหรือการทำธุรกรรมสะดวกน้อยลง แต่ก็เพิ่มความลำบากให้คนร้ายมากขึ้น ผู้ใช้งานเองก็ปลอดภัยยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมนี่นะครับก็เป็นความหมายของรหัส OTP ว่าสำคัญชะไหนนะฮะ ก่อนที่จะได้รับ OTP ทุกครั้งเนี่ยเอ๊ะทำไมต้องรอกรอกรหัสรอ OTP นี่ฮะมันคือต้นสายปลายเหตุนั่นเองเพื่อธุรกรรมที่ปลอดภัยของเรานั่นเองฮะนี่ก็เป็นข่าวสารดีๆ เอามาฝากสำหรับทุกท่านเลยฮะพี่น้อง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดเม้มกดแชร์ให้ด้วยนะฮะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเรา ทูเคนเซอร์เคิลด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ